ค่ะ เพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เครื่องวัดระดับอ๊อกซิเจนในร่างกายเนาะ เราเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ สั่งมาเนาะทางออนไลน์นะคะ ช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ เครื่องวัดระดับอ๊อกซิเจนในร่างกายมันสำคัญมากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Oximeter ค่ะ กล่องหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิด ออกมาข้างในก็ มีคู่มือการใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่อง ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ ตัวข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังไว้สำหรับใส่ถ่านนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนข้างหลังเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มีถ่าน2ก้อนนะคะ ถ่านนะคะใช้ขนาด A 3ตัวนะคะ AAA 1.5V นะคะ 1.5 โวลต์นะคะ ตัวนี้เนาะใส่เข้าไป อันนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิด เรียบร้อยนะคะ วิธีการวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัด ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปิดนะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะกดตัวนี้ก่อน ให้หน้าจอมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้2นิ้วนะคะ กดตัวนี้เพื่อที่จะให้ปากตรงนี้ค่ะมันอ้า เราจะใช้นิ้วกลางหรือว่านิ้วชี้นิ้วใดนิ้วหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เสียบเข้าไปในนี้นะคะ เพื่อวัดเนาะ เดี๋ยวอันนี้เปิดอีกรอบหนึ่ง เปิดมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่นิ้วชี้เข้าไป นี่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่เครื่องก็จะอ่านค่ะ สักครู่นะคะ อันนี้อ่านมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เลขตรงนี้เป็นค่าระดับอ๊อกซิเจนในร่างกายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นระดับการเต้นของหัวใจนะคะ สังเกตรูปหัวใจเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้เนาะ ค่าระดับอ๊อกซิเจนในร่างกายนะคะของ เราอยู่ที่ 98 นะคะ 98 เนาะ ส่วนการเต้นหัวใจนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 83 ระดับมาตรฐานนะคะของอ๊อกซิเจนในร่างกายอยู่ที่ประมาณ 90 ขึ้นไปนะคะ ถือว่าปกติ แต่ถ้าต่ำกว่า 90 ถือว่าร่างกายของคุณมีปัญหาแล้วนะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์หรือว่าปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นระดับการเต้นของหัวใจ โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 60-90 ประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเต้นที่ปกติค่ะ นะคะ ส่วน ตัวนี้เนาะ 98 นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมตัวเลขมันกลับหัว ตัวเลขกลับหัว <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ พอเราวัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะกด ตรงนี้นะคะ2นิ้วนะคะกดตรงนี้เพื่อจะดึงนิ้วออกนะคะ อย่างนี้นะคะเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวหน้าจอก็จะหายไปเองนะคะ ค่ะในช่วงที่วิกฤตโควิดแบบนี้เนาะ เครื่องวัดระดับอ๊อกซิเจนในร่างกายก็ถือว่าเป็นเครื่องที่สำคัญมากๆเครื่องหนึ่งเลยนะคะในตอนนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ สั่งซื้อออนไลน์ ก็ได้หรือว่าจะไปที่ร้านขายยานะคะลองสอบถามกับเจ้าหน้าที่เขาดูเนาะน่าจะมีขายอยู่นะคะ มีติดไว้ ที่บ้านนะคะสักเครื่องก็ดีเนาะไว้ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ลูกของเรานะคะให้คนที่เรารักเพื่อที่จะเช็คนะคะเช็คออกซิเจนซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะคะกับ โรควิกฤตโควิดในตอนนี้เนาะที่เราจำเป็นที่จะต้องวัดนะคะออกซิเจนในร่างกายของเราเนาะเพื่อเบื้องต้นนะคะเพื่อเช็คร่างกายของเราถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูนะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย